การสวดนัมเมียวโฮเร็งเงเคียว คือเส้นทางตรงสู่ความสุข ในที่นี้ พระนิชิเรนไดโชนินสอนว่าการก่อตั้งสภาพของความสุขสมบูรณ์นั้นล้วนเริ่มจากการสวดนัมเมียวโฮเร็งเงเคียว ก่อนหน้าข้อความนี้ท่านเขียนว่า เมื่อได้สวดนัมเมียวโฮเร็งเงเคียวแม้สักครั้งหนึ่งแล้ว ด้วยเสียงเดียวนั้นเราเรียกและปรากฏธรรมชาติพุทธะของสรรพสัตว์ออกมา บุญกุศลนี้มิอาจวัดได้และไร้ขอบเขตจำกัด เมื่อยังคงสวดนัมเมียวโฮเร็งเงเคียวต่อเนื่องอย่างจริงใจ ชีวิตจะเปี่ยมด้วยบุญกุศลที่มิอาจวัดได้ ไม่ว่าความยากลำบากใดที่เรากำลังเผชิญอยู่ในเวลานี้ ก็ไม่มีอะไรต้องกลัว การสวดนัมเมียวโฮเร็งเงเคียวคือเส้นทางตรงสู่ความสุข พระนิชิเรนไดโชนินใช้อุปมาเรื่องนกในกรงกับนกที่บินอยู่บนท้องฟ้า ที่ส่งเสียงร้องและร้องรับกันมาอธิบายว่า เมื่อเราสวดนัมเมียวโฮเร็งเงเคียวด้วยความศรัทธาต่อโงฮนซน สภาพชีวิตพุทธะจะปรากฏขึ้นมาในชีวิตตามสภาพที่เราเป็นอยู่ การสวดมนต์เป็นพิธีเคร่งครัดที่ดึงโลกพุทธะที่มีพร้อมอยู่ออกมาและทำให้ส่องประกาย ขณะเดียวกันก็เรียกธรรมชาติพุทธะของปวงสรรพสัตว์ของสิบโลกออกมา การเรียกนี้ทำโดยการสวดนัมเมียวโฮเรเงเคียวต่อโงฮอนซน นัมเมียวโฮเรเงเคียวคือชื่อของธรรมชาติพุทธะของเรา เราเรียกชื่อธรรมชาติพุทธะเมื่อเราสวดมนต์ และธรรมชาติพุทธะของเราก็ปรากฏออกมาเป็นการขานรับ อีกทั้งเป็นการเรียกธรรมชาติพุทธะของผู้อื่นทั้งหมดออกมาได้ด้วย ความสุขของเราเป็นความรับผิดชอบของเรา ไม่ใช่ความรับผิดชอบของผู้อื่น ความสุขเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างขึ้นมาเพื่อตัวเราเอง การโทษผู้อื่นในเรื่องที่เราไม่มีความสุข เป็นการกระทำที่ไร้ประโยชน์ ในที่สุดเรารับผิดชอบชีวิตของเราเอง เสียงdaimokuของเราทำให้ชีวิตของเราส่องประกายเจิดจรัสที่สุด พระพุทธะเป็นอีกชื่อหนึ่งของผู้ที่พากเพียรต่อเนื่อง ฮาจิเมะ นากามูระ นักวิชาการด้านพุทธศาสนา กล่าวถึงการตรัสรู้ของพระศากยมุนีพุทธว่า แม้หลังจากที่ทรงเป็นพระพุทธผู้รู้แจ้งแล้ว พระศากยมุนีพุทธก็ยังทรงเป็นมนุษย์ เมื่อรู้แจ้งบุคคลไม่ได้กลายเป็นบางสิ่งซึ่งแตกต่างไปที่เรียกว่าพระพุทธ การบรรลุพุทธภาวะไม่ได้หมายถึงการกลายเป็นบางคนหรือบางสิ่งที่แตกต่างจากที่เราเป็นอยู่ หลังจากที่พระศากยมุนีพุทธทรงตรัสรู้ พระองค์ไม่ได้ทรงกลายเป็นยอดมนุษย์ ทรงเป็นและยังคงเป็นมนุษย์คนหนึ่งอยู่เสมอ การเป็นพระพุทธไม่ได้หมายความว่าความทุกข์ทั้งหมดของชีวิตอันตรธานไป ไม่มีชีวิตใดปราศจากความทุกข์ ตราบเท่าที่มีชีวิตอยู่ เรากำลังต่อสู้กับความยากลำบากอย่างไม่ลดละ อันที่จริง หัวใจของการปฏิบัติพุทธธรรมของพวกเรา คือการสวดนัมเมียวโฮเร็งเงเคียว พร้อมกับต่อสู้อย่างไม่หยุดหย่อน กับการทำงานของมารและความหลง หรืออวิชชา ในชีวิตอันเป็นบ่อเกิดรากฐานของความทุกข์ทั้งปวง เพื่อนำผู้อื่นไปสู่ความสุข ในแต่ละชั่วขณะของการต่อสู้นั้น ธรรมชาติพุทธะของเราก็ปรากฏออกมา นั่นคือสาระสำคัญของคำสอนที่ว่า ปุถุชนก็คือสูงสุด ซึ่งเป็นการยืนยันว่าเราเผยสภาพโลกพุทธะในชีวิตออกมาได้ตามสภาพที่เราเป็นอยู่ คำสอนพุทธธรรมนี่เองที่เปิดทางอย่างเจิดจรัสแก่ผู้คนทั้งหลาย ให้เอาชนะความทุกข์พื้นฐานแห่งเกิด แก่ เจ็บ และตาย นี่คือหัวใจสำคัญที่แท้จริงของศาสนา ที่มีอยู่เพื่อความสุขของมนุษย์ พระนิชิเรนไดโชนินเขียนว่า ธรรมชาติพุทธะของพระพุทธะ และโพธิสัตว์ที่ถูกเรียกก็จะยินดีปรีดา ท่านกำลังบอกว่าการอธิษฐานโดยมีปณิธาน ที่จะพากเพียรเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาล การปลุกและเรียกธรรมชาติพุทธะของสกลจักรวาลออกมา ทำให้เป็นแนวร่วมของเรา และบรรลุสภาพความสุขสูงสุดได้ การปฏิบัติสวดนัมเมียวโฮเรเงเคียว ไม่เพียงเรียกธรรมชาติพุทธะของพระพุทธะและโพธิสัตว์เท่านั้น แต่ยังทำให้พระพุทธะและโพธิสัตว์ยินดีปรีดาด้วย ด้วยสีหนาทแห่ง daimoku เราจะสามารถสู้ต่อไป ยังคงร่าเริงและกระปรี้กระเปร่าได้ พระพุทธะและเทพธรรมบาลที่ปิติยินดีอย่างยิ่ง จะปกปักรักษาเรา ทำให้เราช่วยผู้อื่นจำนวนมากมาย บรรลุความสุขที่แท้จริงและสูงสุดได้ด้วย ปัญญาที่มองเห็นสิ่งต่างๆตามที่ความเป็นจริง ปัญญาของพุทธธรรมเป็นเส้นทางตรงสู่ความสุข ในจดหมายอีกฉบับหนึ่ง พระนิชิเรนไดโชนินเขียนว่า เปรตมองเห็นแม่น้ำคงคาเป็นไฟ มนุษย์มองเห็นเป็นน้ำ และเทวดามองเห็นเป็นน้ำอมฤต แม้เป็นน้ำเหมือนกัน ทว่าปรากฏให้เห็นแตกต่างกันตามผลสนองจากอดีต โลกปรากฏให้เห็นแตกต่างกันตามสภาพชีวิตของผู้มอง ด้วยเหตุนี้วิธีที่พระพุทธเข้าใจและเผชิญโลกก็จะแตกต่างจากสรรพสัตว์อื่นที่มีสภาพชีวิตต่ำกว่า อย่างไรก็ตาม แม้พวกเราจะดูเหมือนปุถุชนที่ไม่รู้แจ้ง ผู้ต้องรับมือกับปัญหาและเรื่องท้าทายมากมาย แต่เมื่อเข้าถึงพุทธปัญญาที่มีพร้อมอยู่ในชีวิตเรา เราก็จะเปลี่ยนแปลงโลกแห่งความทุกข์ที่เราอาศัยอยู่ได้สำเร็จ นี่คือเข้าใจลักษณะที่เป็นจริงของความจริง เมื่อมองดูโลกด้วยปัญญาที่ลึกซึ้งนี้ เราจะตระหนักได้ว่าปวงสรรพสัตว์มีธรรมชาติพุทธะ อีกทั้งเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของปรากฏการณ์ทั้งหลายได้ด้วย นั่นก็คือมองเห็นสิ่งต่างๆตามที่เป็นจริง การสวดนัมเมียวโฮเร็งเงเคียวทำให้เรานำพุทธปัญญานี้ออกมา และเปลี่ยนแปลงปัญหาหรือความทุกข์ใดๆไปในทางบวกได้ ซึ่งสอดคล้องกับหลักธรรมเรื่องการเปลี่ยนพิษเป็นยา และจะเข้าใจว่าทุกสิ่งมีความหมาย เข้าใจว่าไม่มีอะไรสูญเปล่าในพุทธธรรม เราจะมองย้อนกลับไปด้วยความขอบคุณและกล่าวว่า ยกตัวอย่าง การล้มป่วยทำให้ฉันสวดมนต์ได้แบบที่ไม่เคยทำได้มาก่อน การต่อสู้กับเรื่องต่อสู้ท้าทายที่เจ็บปวด ช่วยให้ฉันขยายสภาพชีวิตได้จริงๆ ถึงแม้เผชิญกับสิ่งที่บรรยายได้แต่เพียงว่าเป็นอุปสรรคกรรมมหึมาก็ตาม เมื่อมองด้วยสายตาของพระพุทธะ เราจะเห็นว่ามีความยอดเยี่ยมใหม่อันน่าอัศจรรย์อยู่ภายใต้เรื่องนั้น เมื่อเปลี่ยนวิธีมองสิ่งต่างๆ ซึ่งคือการเปลี่ยนท่าทีจิตใจหรือความคิด เราก็จะมองปัญหาหรือความยากลำบากทั้งหมดให้เป็นเชื้อเพลิง เพื่อการปฏิวัติมนุษย์ของเรา การเป็นดาราของบทละครเร้าใจแห่งการเปลี่ยนแปลงภายในนี้ เราจะประดับประดาชีวิตด้วยความสุขและชัยชนะได้ นี่คือเหตุผลสำคัญที่พวกเราสวดนัมเมียวโฮเร็งเงเคียวอย่างต่อเนื่อง ยามมีความสุขและยามเศร้าโดยไม่ให้ชีวิตออกห่างจากโงฮอนโซนเป็นอันขาด การอธิษฐานที่จริงจังและตั้งใจแน่วแน่เช่นนี้ ดึงพุทธปัญญาออกมาและเปลี่ยนโลกแห่งความทุกข์ให้เป็นเวทีแห่งภาระหน้าที่ของเรา ในการช่วยให้ผู้คนทั้งหลายมีความสุข และให้เป็นดินแดนทรัพย์สมบัติที่เต็มไปด้วยความปิติยินดี พระนิชิเรนไดชุนินเขียนว่า เมื่อเราเคารพบูชา เมียวโฮเร็งเงเคียว ที่มีพร้อมอยู่ในชีวิตของตนเองว่าเป็นสิ่งสักการะบูชา ธรรมชาติพุทธะภายในจะถูกเรียกและปรากฏออกมาด้วยการสวดนัมเมียวโฮเร็งเงเคียวของเรา นี่คือความหมายของพระพุทธะ ชีวิตของผู้ที่สวดนัมเมียวโฮเร็งเงเคียวต่อโงฮอนซน ก็คือสิ่งสักการะแห่งการเคารพขั้นรากฐาน เรื่องนี้ชัดเจน ด้วยเหตุนี้พระนิชิเรนไดชุนินจึงกล่าวว่า การสวดนัมเมียวโฮเร็งเงเคียว ก็คือความหมายของการรับและยึดถือธรรมมหัศจรรย์ การสวดมนต์ต่อไปและภาคเพียรอย่างกล้าหาญ โดยไม่ยอมให้ตัวเองถูกสภาพการที่ยากที่สุดบดขยี้ในนั้น ก็คือชัยชนะอันเหลือเชื่อและมีพร้อมจิตใจที่ไร้ความกลัวของพระพุทธ บางคัมภีร์พุทธศาสนาสอนว่าโลกนี้น่าชิงชัง อีกทั้งสอนว่าจะพบความสุขได้ในชาติหน้าเท่านั้น สัทธรรมปุณฑริกสูตรเป็นคัมภีร์พุทธศาสนาเดียวที่สอนว่าเรามีความราบรื่นปลอดภัยในชาตินี้ และเกิดในสถานที่ดีในชาติหน้าได้ด้วย ซึ่งเป็นคำสอนที่ช่วยให้เรามีความสุขทั้งในปัจจุบันและอนาคต สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเวลานี้ชั่วขณะนี้ สำหรับพวกเราความราบรื่นปลอดภัยในชาตินี้ที่แท้จริงหมายถึงการรู้ว่าเรามีโงฮนซน ไม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้น หมายถึงการอุทิศตนเองเผยแผ่ธรรมไพศาล โดยไม่หวั่นไหวไปกับอุปสรรคใดๆ การส่งเสริมกำลังใจ และสนับสนุนกันและกัน อีกทั้งการดึงพลังที่รู้ว่า เราไม่ได้โดดเดี่ยว แต่มีอาจารย์ผู้มีพระคุณและเพื่อนสมาชิก นั่นคือเหตุผลสำหรับการมีอยู่ของสมาคมโซคา ซึ่งเป็นสถานที่ปลอดภัย พระนิชเลนไดโชนินเขียนว่า อาตมาอธิษฐานว่าท่านจะยึดถือธรรมมหัศจรรย์ นี่คือเกียรติยศหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ควรใฝ่หาในชาตินี้ และเป็นการกระทำที่นำไปสู่โลกพุทธะในชาติหน้า ท่านยืนยันว่าผู้ที่ภาคเพียรด้วยความสำนึกเช่นนี้ โดยไม่มีวันละทิ้งความศรัทธาต่อโงฮนซน จะได้รับการสรรเสริญจากพระพุทธะและมีเกียรติยศนิรันดร์ การแสวงหาเกียรติยศที่จำกัดอยู่แต่ชาตินี้ เช่น ลาภ ยศ สรรเสริญ นำไปสู่ความทรมานมากขึ้น ในเรื่องความโลภ และความไร้แก่นสาร และไม่ทำให้เกิดความสมปรารถนา หรือความพึงพอใจที่ยั่งยืน ซึ่งบดบังการแสวงหาเหตุผลที่ลึกซึ้งของการเกิดมาในโลกนี้ และค้นหาความหมายของชีวิต ไม่มีชีวิตใดที่น่าเศร้าหรือว่างเปล่า ไปกว่าชีวิตที่ถูกทะเลที่เต็มไปด้วยพายุแห่งความเป็นจริงพัดพาไป และหมกมุ่นอยู่กับภาพลักษณ์ผิวเผินภายนอก ข้อความนี้บอกเราว่านั่นเป็นเหตุผลที่ควรประดับประดาชีวิตอันล้ำค่า ด้วยสภาพความสุขที่ยั่งยืน ด้วยการศรัทธาต่อธรรมมหัศจรรย์ ไม่มีเกียรติยศใดที่ยิ่งใหญ่ หรือมีเกียรติอย่างแท้จริงมากกว่าการได้พบกับพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน และยึดถือโงฮนซน นี่คือความโดดเด่นอันเจิดจรัสที่จะประดับประดาชีวิตของเราตลอดไป พุทธธรรมสอนว่า ความสุขของตนเองและความสุขของผู้อื่น สัมพันธ์อย่างแน่นแฟ้น และไม่อาจแยกกัน ไม่มีความสุขที่แท้จริงสำหรับตนเองเท่านั้น โดยไม่มีความสุขของผู้อื่น หรือความสุขของผู้อื่น โดยไม่มีความสุขของตนเอง ความปิติยินดีสูงสุด มาจากการอุทิศชีวิตของตนอย่างกล้าหาญ ต่อภาระหน้าที่ของโพธิสัตว์จากพื้นโลก โดยพากเพียรเพื่อความสุขของตนเองและผู้อื่น ทรัพย์สมบัติของจิตใจจะเหลือเป็นความทรงจำหนึ่งเดียวของชาตินี้ พระนิชิเรนไดชุนินเขียนว่า จงสวดนัมเมียวโฮเร็งเงเคียวด้วยใจเดียว และกระตุ้นให้ผู้อื่นสวดด้วย สิ่งนี้จะเหลือเป็นความทรงจำหนึ่งเดียวของชาตินี้บนโลกมนุษย์ ผู้ที่ช่วยให้ผู้อื่นสร้างปัจจัยสัมพันธ์กับพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดชุนินอย่างเข้มแข็ง จะสั่งสมทรัพย์สมบัติของจิตใจอันหาใดเปรียบ ซึ่งจะเป็นความทรงจำสูงสุดของชาตินี้ และทำให้ดำเนินชีวิตที่สมปรารถนาและมีความสุขอย่างยอดเยี่ยม ถึงแม้มีทรัพย์สมบัติของคลัง กับทรัพย์สมบัติของร่างกาย เช่น สุขภาพกาย ความสามารถเชิงปฏิบัติ และตำแหน่งทางสังคม หากไม่มีทรัพย์สมบัติของจิตใจ ใดๆก็ไม่อาจเรียกได้ว่ามีความสุขอย่างแท้จริง เมื่อสูงวัยขึ้น เราอาจเข้าร่วมกิจกรรมของ เอส จี ไอ ไม่ได้อย่างเต็มที่ตามที่ปรารถนา แต่ทรัพย์สมบัติของจิตใจที่สั่งสมมาตลอดหลายปีจะไม่มีวันถูกทำลาย